ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะตกปลาทุกท่านนะครับ จะเจอกับผมอีกหนึ่งทริปกับน้านิกอาร์มันโด้นะครับ วันนี้ผมก็พาน้ามาตีปลาเก๋านะครับบ่อพี่ต้อม GT ค่าคันเนี่ย 3,000 บาทนะฮะ อย่างปลาเนี่ยครับ อย่างปลาเก๋าเนี่ยเขาบอกว่ามีอยู่2 ตันนะครับ เพราะนั้น การเลือกจุดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ แต่เราไม่รู้หรอกว่ามันจะอยู่ต้นบ่อกลางบ่อท้ายบ่อเราไม่รู้ อันนี้เราต้องวัดดวงว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วจุดมันดี ถ้าเราอยู่ที่จุดมันดีปลามันก็จะกินไวนะครับ เหยื่อเนี่ยมีความสำคัญสำหรับเหยื่อยางไม่ว่าจะเป็นเหยื่อยางเหยื่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีความสำคัญแค่ประมาณสัก 30-40% สำหรับตัวเหยื่อนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ เหนือจากนั้นก็คือตัวเบ็ดนะครับ ตัวเบ็ดแล้วก็คันเบ็ดที่สำคัญที่ปลาเก๋าเนี่ยเป็นปลาที่พอปลากินแล้วมัน เป็นปลาที่วิ่งแรง นะครับ ไม่ควรที่จะปล่อยให้มันวิ่งเพราะมันจะมีโพรงด้านล่างเวลาถ้ามันมุดโพรงปุ๊บเนี่ยเราจะไม่มีสิทธิ์ที่จะเอามันขึ้นเลย มันจะพองตัวอยู่ในโพรงนะครับก็จะเหมือนเบ็ดติดต่อ ฉะนั้น การตกปลาเก๋านะครับ จะต้องเตรียมคันที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ แล้วก็ สายค่อนข้างจะหนาฟูโอต้องเบอร์ใหญ่ๆหน่อยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมมาแนะนำนะครับ คือวันนี้สำคัญที่สุดคือตัวเบ็ดต้องแข็งนะครับ ต้องแข็งด้วยแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยนะ วันนี้ผมก็จะมาใช้เหยื่อพวกนี้ครับ นะฮะ <coughs> วันนี้ก็จะใช้เหยื่อตัวนี้นะครับ กุ้งนะครับ แล้วก็ เป็น ปลายางนะครับ แล้วก็จำพวกหัวจิกที่มีพู่ประมาณนี้นะครับ หัวจิกที่มีพู่นะฮะ ก็ตัวเบ็ดเนี่ยผมใช้ของ Not Code นะครับของบริษัท BPO นะครับ ตัวนี้ ก็จะมีหลายเบอร์นะครับ มีเบอร์ 1 2 แล้วก็ 4 6 8 10 ไปจนถึง 10 14 16 เลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีเบอร์อะไรบ้าง แต่ว่าวันนี้ทางบริษัทให้มา 4-5 เบอร์มั้งครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใส่ตัวเบ็ดตัวเหยื่อให้หมดเลย ตัวนี้ก็จะเป็นพวก งานปลาเก๋าเลย พวกนี้งานปลาเก๋าเลยนะ มีกุ้งมีอะไรเงี้ยครับปลาเก๋าแล้วก็จะมีหัวจิกปกตินะครับ ส่วนคันที่ใช้นะครับ ก็ถามว่าเล่นได้ไหม ก็พอได้ นะครับ ไม่ถึงกับว่า อย่างผมก็ไปเล่นมาหลายที่แล้วมันก็แข็งใช้ได้อยู่ control ปลาได้อยู่นะครับ ฟูโอนี่ใช้เป็น 50 นะครับของ Armando แล้วก็สาย PE นี่เป็น PE 3 ของ Armando นะครับ แล้วก็คันเป็น Overset weight 10 ยี่6ฟุต6ก็พอนะครับ เน้น control ปลาให้มันแข็งหน่อย นะครับ เล่นช่อนได้แล้วก็ชะโดได้ด้วยนะครับ มาดูกันว่าวันนี้ ผมก็จะพานะมาดูกันว่าผมจะตกปลาได้มากน้อยแค่ไหนวันนี้อย่างที่บอกขึ้นอยู่กับจุดและก็ดวงว่ามันจะอยู่ถูกจุดไหม นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเตรียมเหยื่อแล้วเราไปดูกันนะครับ
Even now, what I am like to waste all my time waiting for a sign. I eat and smoke, I've no job, no friends. I never even have a call. And I throw my tears away in my own well. Look at me now, but just look at me now. Can you see what's left of what I am? Giving up the way that led me here. Look at me now, but just look at me now. Now I think it's time for me to wake up, wake up, wake up. It's time to face it. Get up, get up, get up. Give up my weakness. Wake up, wake up, wake up. It's time to get up, get up, get up, get up. And I am just another man in this life where I don't belong. I cannot see, I cannot feel anything. I spend so much time to cry.
Ouvre les yeux et retrouve en toi de quoi t'animer, te réinventer, loin des temps perdus.
ตอนนี้ก็ เหลืออีก2นาทีนะครับ ก็ น้ำแรกผมก็ต้องเสี่ยงดูครับว่ามันจะกินอะไร <laughs> แต่ก็จะใช้หัวจิกผู้ก่อนนะครับ แล้วก็สับประหลาด นะครับ สีดำ นะครับ ก็เราก็สำรองไว้เยอะครับ สีเขียวกุ้งปลากระบอกอะไรสำรองไว้เยอะครับ เดี๋ยวลองต้องดูก่อนว่าไม้แรก ถ้าไม้แรกไม่โดนก็ต้องรีบเปลี่ยน ไม้สองไม้แรกไม่โดนเปลี่ยนละ แต่ 80% ทั้งบ่อเป็น จิกหัวจิกผู้ยางหมดครับ หัวจิกผู้ยางหมด
เจล เอางี้ดิ ยืนกับพี่กวงก็ได้
พร้อม อัดเบรกให้แน่นเลยครับ พร้อมแล้ว พร้อมพร้อมพร้อม จริง เอ้า อะไรวะ อุ้ยน้ำลึกมากนะ โอ้ยหลุด
เป็นเหมือนกันเหรอ
นะ
นี่ก็เป็น ช้าไปไหนนะ สบายแล้ว ไหนก็ถังไหนถัง ครับ ข้ามไหม ครับ สู้นะ ก็ ใจให้ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คิวแม่งไปตีถุงลม
รีบช้า
โอ้แล้ว ให้เปลี่ยนตัวตอนเที่ยง ลมเที่ยงเดี๋ยวเที่ยง กลับแล้วนะพี่ ผมไปไอ้ อย่างเดียวละ จ่ายตังค์แล้วเราก็จ่ายแล้วไปแล้ว คุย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 
ครับเจ้าของ
นะต้องตีเข้าไปในรูท่อนะ เหรอ เชื่อผมดิ นะตีไงปลาแดกวะ แม่งอยู่
ใช่ไง
ในกาบจริงอะ ขยับเลยนะ
ถ้าหลุดมาก็ไม่เจอนะ ไม่เจอแล้วไปของคนอื่นแน่นอน
อะไรวะน่ะ ยุ่งเหลือเกิน ห่านี่ เดี๋ยวเสียหายจะรู้ไหมเนี่ย ปัญหากินแล้ววิ่งเข้าตอแล้วเนี่ย
เฮ้ยคันทงอยู่ไหนล่ะ
กัดเข้าไปกันครับ
โอ้ยนิกเอามาจนได้ใช่ไหม
<laughs> มันให้ได้ ครีมเอาครีม นี่ครับ เก๋าเก๋า ตัวที่เท่าไหร่แล้ววะ สี่แล้ว นี่ครับตัวเบ็ด ดีๆจาก BPO นะครับตัวนี้นะครับติดตัวล่างเลยนะแน่นปึ๊ก น็อตโค้ด ยอดไปต่อ อย่าไปกลัว หมดแล้วมั้งไปแล้วมั้งยังอยู่ <laughs> เลือกไปแต่แล้ว อย่าไปกลัว
ถึงนะครับถ้าลงไม่นั่น โดดลงยาก
แต้มที่เท่าไหร่วะ หก เร็วกว่าพงใช่ไหม gripper ก็ไม่มีพี่มี gripper ไหมครับมี gripper ไหม ฮะเอามีมาขอบคุณครับ แดกเข้าไปสักลึกเชียมึง อย่านะอย่านะอาปากเดี๋ยวนี้ <laughs> แล้วกูกุ้งกูขาดใจอีกตอนนี้ จะขาดใจอยู่กุ้งกู เย้ย ดึง โอ้โห ตัวเบลอ มันเริ่มเลยครับ นี่ครับ
ริมริม
airgear Overset ยอดสายพี่3ครับแล้วก็
กินอยู่ริมริม
ฟูโอ50 ปอนด์อามันโด โหนี่ไซส์2โลได้
ปลาหมอ
<laughs> ยอด อย่าเข้าเสานะ ยัดออกมา เอ้ยอะไรวะ มันติดเชือกด้วยวะ
มีเชือกอยู่
มันมีเชือกอยู่ ปลาด้วย เชือกด้วย ไงดีวะ หาเหยื่อด้วยปลาหลุดไปเท่าไหร่แล้วเหยื่อกูดิ เฮ้ยดึงดึงดึง โอ้ตายแล้ว
เดี๋ยวเชือกด้วยนะนี่
ครับ นี่ทำไงเลยนี่
เดี๋ยวนะมันเกี่ยวได้ไหม มันต้องเกี่ยวไงนะ กลัวปลาหน้าหลุดแล้วเรื่องของเรื่อง
มัน
ผมลองช่วยตีเกี่ยวดูนะ ว่ามันจะมาไหม
ติดเสาต้นโน้นเลย
น้าต้องเดินมานี่ เดี๋ยวมาดิ
มัน ไม่
มันน่าจะยากเลยนะ มันต้องมาเสาต้นนู้นนะครับ
ลงไหมอะ เดี๋ยวลงไปเอาดึงให้
ก็ด่าหน้าเอาดิ
หน่อยเดียวอะ
เอา gripper เดี๋ยวก็เอา gripper ก่อน เอา gripper แป๊บ
ต้นเดียวกันนี่หว่า
เดี๋ยว เปียกน้ำอีกแล้วกู ขี้มือไหน โอ้ย ลึกไหมเนี่ยน้ำอ่ะ
มิดหัวพี่
ฮะ
มิดหัว
หายแล้ว โอ้โหน้ำไม่เท่าไหร่แล้วกูว่า
คัตเตอร์ปะ
เชือกไปไหน
พี่ มาปลดข้างบน
กดที่อะไรข้างบนนะ
ตัดเชือกเลย
โอ้ย เอาไม่ขึ้น ติดจมเลน โอ้ย
โยนปลาขึ้นมาเลยพี่
เลน
อ่ะ
เปียกเลย หมดสภาพเลยกู โอ้โห เลนนะครับ ได้มาแล้ว เลือกเข้าเชือกไอ้ห่า ยอดครับไม่ขาดสายเสยไม่มีขาด เอ๊ะ ฝากไปด้วยครับ airgear Overset 3 โด PE 3 นะครับแล้วก็ Fuo 50 ปอนด์ของ Armando นะครับ โอเคไปต่อ แต้มที่ไหนแล้วเนี่ย9 แล้วครับ โอเคไป
ปลาบ่อนู้นนะตัวอย่างใหญ่
โอเคครับ วันนี้ก็กลับก่อนดีกว่า
โตแม่งอ้วนตับ
นะครับปลาก็เริ่ม
เออไม่ได้เอา
กินเขี้ยวแล้วนะครับแล้วก็บ้านไกลด้วย ก็ได้ทั้งหมดวันนี้
พี่ก็ไม่ได้ใช้
11 ตัวลงกระพงด้วยนะครับ
ลง ไอ้บ่อนู้นกูไม่ให้ตกละมั้ง2,000กูเอาวะ
โอเคนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับ สาย Armando PE 3นะครับปลาหมอเอาอยู่นะครับแล้วก็ Fuo 50 ปอนด์ของ Armando นะครับแล้วก็
บ่อนู้นนะผลกลับ
รอก fishtech Cobra by BPO นะครับคันก็เป็น
ไหว
Overset นะครับตัวนี้ใช้แค่6ฟุต6ก็เล่นได้นะครับ weight 10 ยี่สบายๆครับปลาหมอวันนี้ก็ได้ถือว่า10ตัวถ้าโลละประมาณ300 200กว่าบาทก็ค่าคัน 3,000 ก็ น่าจะประมาณเท่าทุนขาดทุนค่าน้ำมันนิดหน่อยโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูปลากันนะครับโอเค วิ่งเดี๋ยวใส่สวิงซะหนึ่ง
ดิ้นนี่นะแก้วพี่
วิ่งอยู่นะ ไม่ใส่สวิง
กลับแล้วพี่ ฮัลโหล ฮัลโหลพี่ว่า
ตัวเล็ก ตัวโลเอง
นี่ครับ ประมาณ 10 ตัว 11 ตัว
โอ้ยปลาตัวโลเองดูแล้วนี่ไง
ทั้งกระพงด้วยนะครับ
สามตัวรวมกัน
โอเค วันนี้ก็จากลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ทริปหน้าจะเจอกันที่ไหน
นอก ตามไป
ฝากไปด้วยนะครับสำหรับช่อง อาร์มันโด้ นะครับ
ขึ้นมาขึ้นมา
โอเคครับ สวัสดีครับ